สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม MASTER JOJO กันอีกแล้วครับ วันนี้ผมจะมา cast เกม Roblox นั่นเอง เย่วันนี้เราอยู่ใน map มินิเกมหรรษานะครับ ด่านแรกก็เป็นด่านนี้เลยนะครับ มาดูกัน รอก่อนนะครับ มาฮึบฮึบฮึบชึบเป็นไงล่ะฮึบชึบฮึบรอก่อนนะครับ รอก่อนฮึบโอเคฮึบฮึบเป็นไงล่ะฮึบเป็นไงล่ะฮึบฮึบเป็นไงฮึบเป็นไงฮึบเป็นไงล่ะเอ้ยตกตกโอ้โหโอ้โหไม่น่าเลยครับ ไม่น่าเลยเอาใหม่จึ๊บชึบชึบชึบเฮ้ยรอก่อนนะครับ อย่าเร่งนะครับ อย่าเร่ง ยิ่งเร่งยิ่งเรายิ่งตายนะครับ เย่ผ่านแล้วรอ map ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็น map อะไรก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ยมัน นี่มันรีวายนี่สวัสดีครับกัปตันรีวายมาแล้วครับ รอด่านต่อไป รอด่านต่อไปก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ผมสนใจหัวหน้ารีวายมาก โห นี่ก็ Attack on Titan นี่มาด้วยกันไหมเนี่ยนี่มิคาสะ นี่รีวาย นี่ก็ Attack on Titan นี่ก็มิคาสะ นี่ไงมิคาสะตัวจริง โอ้ ต่อไปเป็นแย่งลูกบอลนะครับ แบบแย่งลูกบอล ดูกันเลยนะครับ มา ดูกัน รอก่อนนะครับเมื่อไหรจะมาเนี่ย มาแล้ว แบบแย่งลูกบอลนะครับ อีเร็วๆสิอยากเล่นแล้ว มา ลูกบอลเร็วๆๆมาลูกบอลมาเอาลูกบอลมาให้เราเฮ้ยนี่นี่ลูกบอลตรงนี้เยอะลูกบอลตรงนี้เยอะเอาไปเลย เอาไปสิใครก็ได้มาเอาทีมช่วยกันเอา เอาไปเลยเอาเอาลูกบอลไปเอาลูกบอลใส่ไป เออกัปตันรีวายช่วยผมหน่อยครับช่วยผมหน่อยกัปตันรีวายไม่ไม่พวกเราต้องชนะครับพวกเราต้องชนะเฮ้ยไม่นะอย่าพวกเราต้องชนะพวกเราต้องชนะไม่มีทางไม่มีทางไม่ให้หรอกไม่ให้เอ้ยเอ้ยอย่าให้มันอย่าให้มันอย่าให้มันได้ลูกบอลอันนี้อย่าให้มันได้อย่าอย่าไม่ให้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 ลูกบอลไม่ให้ลูกบอลเฮ้ยชุบอืออืมมาสิครับมาสิครับไม่ให้หรอกไม่ให้ลูกบอลหรอกอีเอาลูกบอลมาอย่ารีวายมิคาสะช่วยหน่อยอย่านั่นไงลูกบอลเพื่อนเพื่อนอย่าผลักมาต้องผลักมาตรงนี้เออเย่ทีมกันชนะเย่ทีมกันชนะ เฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้แย่งบอลมันมากครับ มา ต้องรอด่านต่อไป นี่ใครเนี่ย โอ้ นี่คือหมีติดไฟนะครับ หมีติดไฟ มารอด่านต่อไป อุ้ย หนีฉลามนะครับ โอ้โห แบบนี้ มารอกันเลยนะครับ รอกันก่อน ไปดูกันเลย ไปดูกันเลยนะครับ มา โอ้โห มาครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอ้ชิวโอ้โห ไปเลย ไปเลย เร็ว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 ก่อนที่เราจะโดนปลาฉลามกิน โอ้โห บังมากครับไอ้พวกนี้ เฮ้ย ชิยฉันไม่ยอมเป็นอาหารฉลามหรอกเย่ เย่ เย่ หนีหนี เราไม่ยอมเป็นอาหารฉลามหรอกนะ เย่ ชึบ อื้อหือ เกือบตก ฮึบ อยากดูฉลามจริงๆ ไอ้ขอดูหน่อย เฮ้ย ฉลาม โอ้โห ฉลามมาใกล้มากเมื่อกี้ ผ่านมาแล้วครับ ด่านฉลาม มา รอด่านต่อไปนะครับ รอไปก่อนนะครับ รอไปเลย <laughs> ไม่ใช่ครับ มา หูด่านต่อไปนี่มันด่านอะไร กลิ้งลงมา คืออะไรวะ แต่อันนี้ไม่เคยเล่นนะครับ ต้องรอดูก่อน รอดูกันนะครับ มา เร็วๆสิ อยากเล่นแล้ว โอ้โห แบบนี้นี่เองว่าแล้วว่าแมปอะไร มารอกันก่อนนะครับ อีลงไปเลย อย่า ฉันต้องชนะ โอ้โห เต็มเลยครับ อือหือ อุ้ย เยอะมาก เยอะมาก โอ้ย พินบอลนะ พินบอล เฮ้ย เราต้องชนะ เฮ้ย ไม่ ไปทางนู้น ไปฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้นนะครับ ไปฝั่งนู้น จีเร็ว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 รีบไป รีบไป รีบไป เราต้องชนะ เดี๋ยว รีบไปเลย เย่ รอด่านต่อไปนะครับ มา มินิเกมต่อไปกำลังมาแล้วนะครับ อืม มา ต่อไปเป็นมินิเกมอะไรครับ โอ้กระหายน้ำที่ทะเลทรายนะครับ อี ผมต้องรอดนะครับ แบบนี้ผมอยากรอด อี ต้องรอก่อนนะครับ มา มาเลย โอเคมาแล้ว อี อะไรเนี่ย หาน้ำนะครับ ต้องหาน้ำ รอก่อน น้ำน้ำน้ำตกมาหน่อย ไม่ ขอน้ำหน่อย ขอน้ำสักแก้วหนึ่งก็ยังดี เฮ้ยนั่นไงแก้วหนึ่ง ชึบชึบอ่ะฮ่าไม่ให้กินหรอก ฉันต้องได้กิน ต้องได้กินเด็ดอย่างเดียว อีตกมาบ้างสิ ตกมาบ้าง โอ้ มันเอาไปหมดเลย นี่ไงกล่องนี้ เอ้ย นี่มันของเรา ยำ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  เออ มีคนตายไปแล้ว จากการที่ไม่ได้น้ำกิน นี่ไง เจอน้ำแล้ว ยำยำเฮ้ย นี่มันกล่องเรา ไม่ อีกกล่องอะ ขอกล่องหน่อย เฮ้ย นั่นไง นั่นไง ไม่ให้หรอก ไม่ให้หรอก อย่า ยำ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  อะไรจริง เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เจออีกกล่องแล้ว ยำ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  เฮ้ย เจออีกกล่อง โอ้โห ผมนี่โชคดีจริงๆ อยู่ตรงนี้ ยำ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  เฮ้ย เจออีกกล่องแล้ว ยำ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  ไม่ใครมาแย่งครับแถวนี้ เฮ้ย มิกาสะอย่าเอาไปนะ ยำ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  เฮ้ย อร่อยมาก ต่อไป เฮ้ย มีไหมเฮ้ย ตกมาแล้ว ยำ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  เย้ ชนะแล้วนะครับ ต่อไปด่านต่อไป รอกันก่อนนะครับ ว่าต่อไปจะเป็นด่านอะไร มา ด่านต่อไป เฮ้ย อะไรจานเสียงเร่งด่วนเหรอ คืออะไรวะ มาดูกันนะครับ มา เร็วเมื่อไหร่จะมาเนี่ย รอนานแล้วนะ มาสิเร็วๆ มาแล้ว โอ้โห ไปฝั่งนู้นก่อนนะครับ ไปฝั่งนี้ ไปเลย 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 ชึบ ชึบ มาผ่านมาแล้วครับ ฮึบ มาผ่านมาแล้ว เร็วๆเร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อยครับ เย่ มา มาแล้ว ผ่านมาแล้ว เอ้ย เร็วๆ อยากผ่านแล้ว ซีเร็วๆซีเร็วๆ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว ชึบ ชึบ ฮึบ เร็วๆ เร็วๆ จะได้หาทางออกเร็วๆ เร็ว อย่าแพ้แล้ว เร็วๆ เร็วๆครับ เฮ้ย ตอนนี้เราต้องชนะบ้างสิ อ้าว เอาแล้วไง เอาแล้วไง เจอด่านที่ยากมากแล้วนะครับ โอ้ ผมนี่ดวงโชคร้ายจริงๆ โอ้ ผมแพ้แน่เลยครับ เออ ปิดฉากด้วยการแพ้นะครับ อือ งั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย